สวัสดีสายโซนี่ครับรันอินกันไปครับ ออกมาตาก อ่าเอาออกมารันอินกันหน่อยครับ อ่าสวยๆทุกลำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีโอกาส ถ่ายคลิปไว้ครับ นะครับสวยๆทุกลำนะครับ นิ่งๆทุกลำนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ จบลดได้นะครับลดช่วยค่าขนส่งค่าน้ำมันได้นะครับ นะครับดูยาวๆไปครับ ใครที่ตัดสินใจจะเลือกกันไหนอยู่รีบๆครับสวยทุกลำครับ กล้องสด ตรงปกไม่จกตานะครับ ดูไว้ครับ นะครับ นิ่งทุกลำเงียบกริบทุกคัน ระบบไฟจบ ทุกคันนะครับ ขับใช้งานได้จริงไม่มีแป๊ก นะครับอ่า มานี้ครับ สำหรับท่านที่กำลังรับชมอยู่ก็ใส่หูฟังนะครับ เพื่ออรรถรสเสียงในการรับฟังนะครับ สวยๆทุกลำ โอเคครับ เงียบทุกคัน มานี้ครับ